วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปองค์การวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรป หรือ CERN นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงศาสตราจารย์รอฟฮอเอ
Some of them already,
ผู้อำนวยการใหญ่เซิร์น
but the rest of the build of knowledge.
และนางสาวฟาบิโอลา จิอาโนติ
Try to unravel at least some of the secrets of the Big Bang.
ผู้อำนวยการ ใหญ่คนใหม่ ที่จะรับหน้าที่ต่อในช่วงปีพุทธศักราช
Yeah, was born here at CERN because we needed
สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึง
a platform of countries and cultures.
สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
And when you see what's going on in the world,
จาก นั้นทรงฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับงานของ
in science,
องค์การวิจัย
people can work together independent of their culture,
นิวเคลียร์ยุโรป ตั้งแต่เดือนเมษายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบสามถึง
independent of their, of their nation.
ปัจจุบัน
This is very important.
ที่มุ่งพัฒนาความรู้
Big laboratory
ด้านวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยี ให้สามารถใช้ประโยชน์
beyond a border.
ได้ในทุกๆด้าน
You see what has changed since your last visit,
เช่นเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการ ศึกษาและด้านการ
from, uh, which was in two thousand ten.
แพทย์
We have Pakistan and Turkey as associate members.
ที่เน้นการตรวจ หาและ บำบัดโรคมะเร็ง นอกจากนี้ยังส่ง
We are
เสริมงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
in Thailand. They are three to eighteen,
เปิดโอกาสให้ นัก วิจัยและนักวิทยาศาสตร์ต่างชาติ
a factor of six. So now statistics, people which drives the science.
ต่างวัฒนธรรม จากทั่วโลก มาทำงานวิจัยร่วม กัน
And this is fantastic.
เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ
And you see all these P H D students, P H D students in the big experiment.
รวมถึงสนับสนุน การวิจัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนนักศึกษาในประเทศต่างๆทั่วโลก
Now, of course, funding agencies are asking, what do you do with three thousand P H D students when they have finished their P H D?
รวมทั้งมีความร่วมมือกับ สถาบัน ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และสถาบันระดับอุดมศึกษาของไทย
twenty-eight centimeters, and the temperature in the universe is now.
หลายแห่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สนพระทัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นอันมาก ด้วยทรงตระหนักว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิตของประชาชน
Okay? What we can imagine and where you support at one moment.
เคยเสด็จพระราชดำเนิน เยือนเซิร์นมาสี่ ครั้งแล้ว คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
But I have to tell you the bad news.
สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง
You will get a powerful telescope.
และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
Further.
การเสด็จพระราชดำเนินเยือนเซิร์นครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า ทรงเป็นสักขีพยานในการลงนามกรอบความตกลงความร่วมมือกันระหว่างสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชนแห่งประเทศไทยกับ CERN ในด้านการวิจัยที่นักศึกษาและนักวิจัยไทยจะได้มีโอกาสร่วมงานกับผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ที่ CERN เพื่อพัฒนางานวิจัยด้านพลังงานอนุภาคของไทยเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาประเทศสมดังที่มีพระราชดำริ หลังพิธีลงนามกรอบความตกลงความร่วมมือกันระหว่างกันแล้ว สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการต่างๆได้แก่ห้องปฏิบัติการทดลองผลึกแก้วที่ประดิษฐ์ขึ้นจากตะกั่วเพื่อใช้เป็นส่วนประกอบของอุปกรณ์ตรวจวัดความร้อนในห้องปฏิบัติ การ
There's a difference.
และนำไปประยุกต์ใช้ทางด้านการแพทย์
It's transparent.
ห้องปฏิบัติการอิโซลเดอร์เพื่อใช้เป็นแหล่งกำเนิดสารกัมมันตภาพรังสีเพื่อใช้ประโยชน์ในการศึกษาวิจัยทางนิวเคลียร์ดาราศาสตร์นิวเคลียร์ฟิสิกส์สารกึ่งตัวนำและวิทยาศาสตร์ชีวภาพ และทอดพระเนตรเครื่องเร่งวงแหวนไอออนพลังงานต่ำที่ใช้เร่งไอออนตะกั่วเพื่อป้อนให้เครื่อง Large Hadron Collider หรือ แอล เอช ซี ทำให้ไอออนตะกั่วชนกันและเกิดอนุภาคชนิดใหม่ ปัจจุบันมีการนำเครื่องเร่งวงแหวนไอออนพลังงานต่ำนี้ไปใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษาวิจัยทางการแพทย์ด้วย CERN เป็นชื่อย่อที่มาจากชื่อเต็มภาษาฝรั่งเศสขององค์การวิจัยนิวเคลียร์แห่งยุโรป เป็นองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศในทวีปยุโรป เพื่อวิจัยและพัฒนาทางด้านนิวเคลียร์ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีสมาชิกร่วมก่อตั้ง สิบสอง ประเทศ ปัจจุบันสมาชิกเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ประเทศและยังมีสมาชิกสมทบหลายประเทศจากภูมิภาคต่างๆทั่วโลก CERN มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ใกล้ชายแดนประเทศสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส เป็นที่ตั้งของห้องปฏิบัติการนิวเคลียร์ฟิสิกส์ขนาดใหญ่ มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการประจำกว่า สามพัน คน มีนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจากมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยต่างๆกว่า ห้าร้อย แห่งจากทั่วโลกร่วมทำการวิจัยหน้าที่หลักของ CERN ได้แก่การบริหารจัดการและบริการเครื่องเร่งอนุภาคและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆเพื่อการวิจัยทางด้านฟิสิกส์พลังงานสูงหรือฟิสิกส์เชิงอนุภาคเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสหลายโอกาสว่าหากนักวิทยาศาสตร์ไทยได้ทำงานวิจัยร่วมกับ CERN จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยนำไปสู่ความร่วมมือด้านวิชาการระหว่าง CERN กับสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาของไทยหลายแห่งในโอกาสต่อมา นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งนักศึกษาและครูสอนฟิสิกส์เข้าร่วมโปรแกรมภาคฤดูร้อนของ CERN โครงการส่งนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกและนักวิจัยไทยไปทำงานวิจัยที่ CERN โครงการส่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายไปศึกษาดูงานทำให้นักศึกษา นักเรียน ครู และนักวิจัยไทยมีโอกาสร่วมงานวิจัยในองค์กรการวิจัยระดับโลกเป็นการยกระดับการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของไทยให้พัฒนาสืบไป ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชปฏิสันถานด้วยนักศึกษาระดับปริญญาเอกและเจ้าหน้าที่ชาวไทยที่ทำงานอยู่ที่ CERN โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส